สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับวันนี้นะครับมาจัดโปรโมชั่นนะครับไตรมาสสามลดราคาพิเศษนะครับวันนี้ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมีรถไถรถเกี่ยวแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้านะครับยันม่าหรือว่าอิเซกินะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้รถไถมือสองกับเราไว้ใช้งานนะครับทุกคันนะครับทางร้านเราขายเป็นเงินสดนะครับก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะครับ แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่ติดต่อเราได้ก็ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมรถนะครับวันนี้มีรถเล็กๆนะครับราคาเริ่มต้นนะครับก็ แปดหมื่นห้าพัน บาทเหมือนเดิมนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็จะมีรถไถนาเดินตามนะครับราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับรถโฟล์คลิฟต์ก็อยู่ที่ประมาณคันละแสนนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดยกมันนะครับกระบะนั่งปลูกมันอเนกประสงค์นะครับหางตัดหญ้าโรตารี่นะครับเทรลเลอร์สำหรับขึ้นรถเกี่ยวนะครับหรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวมือสองนะครับวันนี้เราก็มีมาครบมีมาจัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือรถไถรถเกี่ยวไว้ใช้งานนะครับมาหาเรานะครับครบจบที่เดียวนะครับทุกเรื่องนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรต่างๆนะครับมาเริ่มต้นจากโฟล์คลิฟต์ก่อนนะครับคันแรกนะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแคทนะครับอ่าเป็นแคทเครื่องเครื่องแคทเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนเครื่อง นะครับตัวนี้ผมไม่ทราบว่ามันยกเท่าไหร่นะครับน้ำหนักมัน สามตันนะครับสามตันห้านะครับตัวนี้สามตันห้านะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับยกเสายกสูงก็ประมาณสามเมตรห้าสิบ นะครับตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทใครสนใจเอาไปไว้ใช้งานนะครับไม่รวมถังแก๊สนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันครับตัวนี้ยกประมาณสองตันห้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับน่าจะยกเครื่องมาเป็นเครื่อง อีซูซุนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเครื่องดีเซลมันก็จะแพงกว่า นะครับอ่ะมาดูนะครับรถไถกันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับสำหรับเพื่อนๆทางฝั่งสปป.ลาวเห็นถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับเก้าสิบห้าแรงม้าตัวนี้เป็นรถปีห้าสามเด้อตัวนี้เป็นรถปีห้าสามนะครับราคาจบที่ไทยไม่รวมส่งออกลาวนะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ฝั่งไทยอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับซื้อก็จบราคานี้ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ด้านหน้าแล้วก็เป็นหางเจ็ดกอเกษตรนำลายนะครับตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเช็คใหม่ทั้งหมดแล้วก็จะมาใหม่อีกหนึ่งคันก็จะเป็นปีหกสองนะครับเป็นปีหกสองราคามันก็จะสูงกว่าเยอะเลยนะครับตัวนี้หกเก้าเก้าแต่ว่าเช็คใหม่ไอตัวปีหกสองที่มาเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่น ยังไม่รวมเช็คอันนี้คือเช็คแล้วนะครับเก็บงานใส่เป็นเวทกลมให้แล้วเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมาดูรถไถนาเดินตามกันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ ที นะครับ เครื่องเก้าแรงครับ อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ โครง อ่า เอ็น ซี พัทนะครับ เป็นโครงตาช้างนะครับ ตัวนี้ก็ขายรวมเครื่องรวมโครงนะครับ ไม่ได้แยกนะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือใครที่หารถไถนา นั่งขับไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นรถไถนั่งขับเนาะอ่า แต่ว่าตัวนี้จะได้ด้านหน้านะครับ แล้วก็หางตัดหญ้านะครับ ขนาด แปดสิบ เซนนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตัวนี้สภาพ เก็บงานใหม่เรียบร้อยทำสีใหม่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าใครได้ไปก็คุ้มๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ด้านหน้าได้หางนะครับ เป็นหางตัดหญ้านะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เราส่งให้ฟรี สามร้อย กม นะครับ มาดูเครื่องอัดฟางครับของค่ายกมลนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเครื่องอัดฟางเนี่ย ตอนนี้คนกำลังเริ่มหาแล้วครับ มาหารถเกี่ยวข้าวแล้วก็หาเครื่องอัดฟางไปพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอัดฟางของค่ายกมลนะครับนะ อ่า ราคาก็นะครับลดจาก สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณแสนหกหมื่นบาทแล้วนะครับ เครื่องสภาพ อ่ะพาชมนะครับ เครื่องสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ เครื่องสภาพเหมือนใหม่ นะครับ อ่า ใครก็เอาไปใช้เนี่ย ตัวนี้ผมว่า ทำเงินได้ดีเลยนะครับสำหรับไปไว้รับจ้างนะครับ ตัวนี้ผมได้มากับยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับ ได้มากับยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ มาพร้อมกับหาง ซี เอ็ม ที ครับ เป็นหางหกใบยี่สิบสี่นิ้วใบเต็มๆนะครับ รถก็มีฉีดสีชุดท้ายนะครับ เก็บสีล้อสีคันล่างนะครับ สีชุดบนสีเดิมนะครับ แล้วก็มี เปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับ รถ สามพันห้าร้อย ชั่วโมงครับ แต่เก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ เก็บงานใหม่เปลี่ยนพวกลูกหมากนะครับ เปลี่ยนพวกลูกหมากคันชงคันชักให้นะครับ แล้วก็เช็คเก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แปดเกียร์ด้านหน้า แปดเกียร์ถอยน่าใช้เลยนะครับ วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะ มาชมกันต่อด้านหลังนะครับ ตัวนี้กำลังจะ เสร็จนะครับกำลังเช็คนะครับ เช็คลูกหมาก เช็คของเหลวนะครับ ตัวนี้ได้หางใหม่นะครับสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ปี หกสอง นะครับ ถ้าใครจำได้ก็รถวันนั้นนะครับ เปลือยอยู่ตรงนั้นนะครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้เก็บสภาพใหม่ เก็บสีใหม่สวยๆเลย อัปเกรดเป็น เอส พี ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆ พร้อมลุยเลยนะครับ ใครที่ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์ชั่วโมงแค่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมง ได้อุปกรณ์ด้านหน้าหางใหม่นะครับ ถือว่าคุ้มๆนะครับ ราคานี้ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เล่มชุดโอนครบปี หกสอง นะ มาอีกหนึ่งคันนะครับ อ่า เห็นลงคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ อ่า วันนี้มาอัปเดตกันบ้างนะครับสำหรับ แอล สี่สิบ อ่า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ตัวเขียวเหนียวซับ Limited Edition นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเซตเทอร์โบไว้ให้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะใส่เสาค้ำหลังคาชุดโครงหลังคามาแล้วนะครับยางหน้าเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ได้ชุดอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผานพวนใหม่นะครับ ก็จัดให้ของ NASA นะครับอ่า ชุดใบดันใหม่นะครับ ก็เป็นของ NASA เหมือนกันนะครับ ชุดใบดันใหม่ก็เป็นของ NASA เหมือนกัน ถือว่าสวยๆนะครับอ่าพร้อมลุยได้เลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยพร้อมพร้อมลุยได้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อ่ะไป ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ อ่า ตัวนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเช็คใส่ท่อซิ่งนะครับนะ คันนี้ก็จะมาใส่ท่อใส่ท่อซิ่ง อ่า ดูนะครับ คันนี้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่ท่อซิ่งได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ได้หางนะครับ อ่า โอ้กล้อง ได้ด้านหน้าได้ได้หางนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเซตกล้องนิดนึงนะฮะ อ่ะชมกันต่อครับ เมื่อกี้มีปัญหากับไม้กันสั่นนิดนึงนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบเลยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังเช็คนะครับ สภาพให้ใหม่นะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น ได้อุปกรณ์ได้ด้านหน้าได้หางนะครับ ถัดมานะครับ มาชมอีกหนึ่งคันครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เอส พี คันนี้เพิ่งเข้านะครับ ตัว ห้าสิบ แรงม้าตัวนี้รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงการทำงานนะครับ ได้ด้านหน้าแล้วก็ได้หางพวนนะครับ พอดีหางบุกเบิกลูกค้าจองไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ รถสวยมากนะครับ ดูสีเครื่องนะครับ นี่คัด คัดเกิดไม่เคยตัดเลยนะครับ อ่า นะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สภาพถือว่าเลี่ยมๆเลยนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีรถเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ รถเกี่ยวข้าวช่วงนี้เป็นชั่วโมงทองนะครับ ต้องถือว่าใครเร็วใครได้นะครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวใครเร็วใครได้เลยนะครับ อ่ะ มา เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง บี นะครับ เอาคันนี้ก่อน ห้าสิบเจ็ด แรงม้า ตัวนี้เหลือเปลี่ยนแป๊บไฮดรอลิกแล้วก็เช็คระบบไฟอีกนิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถใช้งานอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมง ได้อุปกรณ์ด้านหน้าได้หางพวนนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางพวนนะครับ ตัวนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ยันมา สามสิบเก้า แรงนะครับ ใส่คานหน้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอช่างนะครับ เก็บสีเก็บสภาพ วันนี้ก็เดี๋ยวพี่เบียร์เอาไปจอดหน้าบ้านก่อน สามสิบเก้า แรงถ้ายังไม่ได้ทำนะครับตัวนี้นะครับ ราคานี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนยาง ราคาเดิมๆตามสภาพนะครับ ผมให้ที่ สองแส ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะคันนี้นะครับ ไม่ชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับไม่ชั่วโมงไม่ขึ้นรถสีเดิมๆนะครับก่อนที่จะปรับสภาพทำสียางใหม่สี่เส้นถ้ายางใหม่สี่เส้นรวมทำสีนะครับจะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น แต่ว่าถ้าสภาพนี้สองห้าห้านะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับระบบพร้อมใช้งานปกติทุกระบบ นะครับมาดูรถ สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวเปล่านะครับตัวนี้จะเป็น เอส พี นะครับรอทำสีนะครับคันนี้ก็ถ้าตัวเปล่ายังไม่ได้เก็บงานก็อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับแล้วก็รถตักนะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับรถตักจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับไปชมกันต่อนะ อ่ะมาชมกันต่อนะครับในอู่ช่างสีกันบ้างนะครับ วันนี้ผม ถ่ายคลิปตั้งแต่ แปดโมงนะครับตอนนี้ก็ประมาณจะเก้าโมงแล้วทั้งคุยทั้งสั่งงานไปด้วยก็ได้เบรกไปนะครับตัวนี้จะเป็นสามสิบสี่แรงม้านะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับที่ อ่าคลิปที่แล้วนะครับอันมันยังอยู่บนรถอยู่เลยนะครับวันนี้ก็เอามาเก็บสีเก็บสภาพใหม่นะครับอันนี้ก็คือสีเดิมๆนะครับให้ดูสีเดิมๆสีเครื่องเดิมๆสวยนะครับรถยังไม่เคยตัดท่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเช็คร้อยให้นะครับก็คือจะได้สเปคเป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับคันนี้ก็จะเอาไปในราคาที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคือเช็คบิวใหม่ทั้งหมดนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นรถเกี่ยว ดี ซี หกแปด ที่ลูกค้า อำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรจองไว้นะครับตัวนี้ก็เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนิ้วกวัก ปากปูสแตนเลสนะครับอ่า เกลียวดันนะครับอ่าอันนี้ก็ทำสีให้สายพานใหม่ทั้งทั้งระบบเลยนะครับคันนี้ก็จบไปแล้วนะครับตัวนี้ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับก็เตรียมส่งสปป.ลาวพอดีนัดส่งวันที่สิบแปดนี่แหละครับแต่ว่าทีนี้น้ำท่วมนะครับลูกค้าก็เลยขอเลื่อนไปอีกนะครับ อ่ะรถตัก เอฟ เอ็ม World นะครับวันนี้เลื่อนมาล้างนะครับ ตัวนี้ราคา สี่แสน บาทนะครับรถตัก เอฟ เอ็ม World สี่แสน บาทนะครับ ดับเบิลยู ดี สี่ห้าสี่ เค นะครับสี่สิบห้าแรงม้านะครับอ่ะ อ่ะก็มาชมกันต่อนะครับอันนี้ก็จะมาฝั่งหน้าร้านกันแล้วนะครับอ่ะฝั่งหน้าร้านมีอะไรบ้างนะครับก็ดูกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวนะครับนี่ยังเหลืออีกหลายคันเลยครับรถเรามีให้เลือกไม่น้อยกว่าสี่สิบกว่าคันนะครับสี่สิบกว่าคันนะครับช่วงนี้ทั้งรวมทั้งรถเกี่ยวรถขุดรถแมคโครด้วยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวลูกค้าถามอีกว่ารถราคา แปดหมื่นห้าพัน เป็นคันไหนนะครับคันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็น เอ็กซ์ วี วัน เครื่องสิบสามแรงม้านะครับพอดีแดดออกแล้วมันสะท้อนแล้วทีนี้นะครับเครื่องสิบสามแรงม้านะครับ เอ็กซ์ วี วัน นะครับตัวนี้สวยๆนะครับ อ่าเป็นตัวเปล่านะครับตัวเปล่าพร้อมกับหางตัดหญ้านะครับราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับรถสามสูบสิบสามแรงนะครับอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เค อาร์ ที นะครับอ่าหนึ่งสี่ศูนย์พัทนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวสิบสี่แรงม้านะครับแต่ดันได้นะครับไถได้นะครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเติมน้ำมันสามร้อยนี่วิ่งได้ทั้งวันเลยนะครับตัวนี้สิบสี่แรงม้าครับอ่ามาชมกันต่อครับรถเกี่ยวนะครับอ่าสำหรับหลายๆคนรอนะครับรอรถเกี่ยวนะครับตัวนี้จะเป็นยันม่านะครับแปดสอง จี วี นะครับอ่าตัวนี้ก็แต่งเช็คให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปูปากเลดเกลียวดันคอสปริงนะครับแล้วก็ เปลี่ยนพวก roller นะครับลูกปืนนะครับเช็คสายพานให้นะครับตัวนี้ก็เหลือเก็บสีนะครับราคาลดลงมาจาก สามแสนห้าหมื่น นะครับผมขายเพียงราคา สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับราคาเพียง สามแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น ดี ซี หนึ่งร้อยห้า นะครับ ปีหกหนึ่ง นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวรอแผ่นปูสแตนเลสมานะครับแล้วก็เช็คลูกปืนเช็คช่วงล่างให้ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น แต่ถ้าลูกค้าเอาไปสภาพนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น นะครับราคาก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น นะครับรถเกี่ยวช่วงนี้สต็อกเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ก็จะเข้ามาเจ็ดสิบจะเข้ามาอีกสองคันนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จะเข้ามาอีกสองคันนะครับดูนะครับดูแท็กดูช่วงล่างนะครับดูแท็กดูช่วงล่างได้ นะครับรถ สภาพสวยมากนะครับอ่า หมายหนึ่งคันครับ ดี ซี เจ็ดสิบ G Plus นะครับเจ็ดสิบแรงม้านะครับ เจ็ดสิบแรงม้านะครับตัวนี้นะครับนี่ ใช้ดีใช้ดีนะครับอ่ารุ่นขายดีเลยนะครับลูกค้าถามหากันเยอะ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับเป็นตัว G Plus ปีหกสองใช้งาน สองพันห้าร้อย ชั่วโมงเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวให้ช่างเอาสติกเกอร์มาติดตรงนี้ครับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับพอพอดีผมกำลังจะอัปเดตจะรีวิวแล้วนะครับแท็กสวยช่วงล่างดีทั้งสองอ่าทั้งสองเส้นเลยนะครับตัวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ G Plus ราคา ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทอ่ะเดี๋ยวไปดู เอ็ม เก้าสิบห้า อัปเดตรถจากข้างล่างกันขึ้นมานะครับ อ่ะแทรกนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ยังมีรถที่ยังไม่ทันได้ติดจองนะครับตัวนี้ สี่สิบ ดี ที ทำโฉม เอส พี นี่ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับไปที่อำเภอสองดาวนะครับอ่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด พ่อตาวันนี้ยังอยู่นะตัวนี้ราคา สองแสน บาทอ่า สองแสนสามหมื่น บาทนะครับลดเหลือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเหลือ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทตัวนี้จะเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับเป็นรถพ่อตาฝากขายนะครับแล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับลูกค้าจากอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์มาจองนะครับอ่ะสี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้ยังอยู่นะครับคันนี้ยังอยู่นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปเช็คไปเก็บงานทำสีเอาตามสภาพก่อนนะครับอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาตามสภาพได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ส่วนถ้าเอาไปเช็คนะครับไปเก็บสภาพไปทำสีนะครับตัวนี้ก็จะอัพราคาขึ้นมาเป็น สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนตัวนี้ครับอิเซกินะครับสี่สิบแรงม้านะครับราคาจัดโปรลดราคาหนักๆเหลือแค่อ่าสามอ่าเหลือแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นตัวนี้เป็นอิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับ แทรกมาดูรถกระบะนิดนึงนะครับไม่ใช่มีแค่รถไถนะครับรถกระบะแล้วก็มีตัวนี้ยังอยู่นะรถกระบะอีซูซุนะครับ ดีแม็ก เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย Highlander นะครับตัวนี้นะครับฟรีดาวได้เลยนะครับเพราะว่ายอดจัดได้ที่ สามแสนห้าหมื่น แต่ผมขายในราคา สามแสนสามหมื่น นะครับยอดจัด สามแสนห้าหมื่น เงินเหลือด้วยนะครับเงินเหลืออีก สองหมื่น นุ่นนะครับเอาไปเติมน้ำมันเอาไปใส่ชุดแต่งเพิ่มนะครับเผื่อใครที่จะไปซื้อยางนะครับอ่าตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับรถผมใช้งานอยู่ในบริษัทนะครับแล้วก็จะเป็นวีโก้ครับ ตัวนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นวีโก้เกียร์ออโต้นะครับ สีบอลทองนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน เทอร์โบ วี จี เอส นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ผู้หญิงก็ขับได้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังปุ๋ยทำรุ่นนะครับ ชุดใบดันนะครับ โรตารี่ หางพวนหางตัดหญ้านะครับ ที่เรามีครบนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ อ่า หันยกล่องผันขุดมันนะครับ อ่ะ มาติดลูกค้าไว้ว่าจะพาไปชมรถด้านหน้านะครับ คูโบต้านะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถปี ห้าสาม เช็คนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ เก็บสีเก็บสันสวยๆนะครับ แต่งหน้าทาปากเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่แต่งก็ไม่ได้ครับ รถมันเป็นตัวแรกนะครับ แต่มาทำใหม่นะครับ ยางเยิงลูกหมากนะครับ คันชงคันชักนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวอะไรต่างๆ เปลี่ยนให้ใหม่ พร้อมไปลุยได้เลยนะครับ สำหรับพี่ใหญ่ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับอ่าหางบุกเบิกเราก็มีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ เปลี่ยนใบเช็คลูกปืนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ หางบุกเบิกหางสามราคาอยู่ที่สาม เอ่อ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่ากระบะนั่งปลูกมันอเนกประสงค์เทรลเลอร์นะครับ มีครบนะครับ ต่อมานะครับ เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ ตัวนี้ สามสิบหก แรงม้า นะครับ เช็คร้อยพร้อมใช้ครับ ยางใหม่สี่เส้น ตัวนี้จัดโปรเหลือเพียง สองแสนแปดหมื่น บาทพอนะครับ คลิปนี้เอาแค่ สองแสนแปดหมื่น บาทพอลดราคาให้ลูกค้าไปนะครับ ได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ ถัดมานะครับ อิเซกินะครับ สี่สิบสอง แรงม้า ตัวนี้ยังอยู่นะครับ อ่า สี่สิบสอง แรงม้าตัวนี้นะครับ ราคาจัดโปรอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาท ยังให้ราคาเดิมนะครับ จากราคา สามแสนสามหมื่น นะครับ ลดมาเหลือ สามแสนสองหมื่น แล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจรถสภาพใหม่มากนะครับ เนียนกริบนะครับ เดิมๆนะครับ อ่า เดิมๆครับ ไม่เคย แกะไม่เคยรื้อเลยนะครับ คันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ นี่เครื่องท้ายเดิมๆนะครับ เครื่องท้ายเดิมๆเลย นะครับ ใครสนใจเนี่ยสวยๆเลยครับ อ่า อ่ะไปชมกันต่อครับ เมื่อกี้ สามแสนสองหมื่น นะครับ อิเซกิ สี่สิบสอง แรงม้านะครับ อ่า ทีนี้ก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที เพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานเนาะ ยังไม่ทันได้ล้างนะครับ คันนี้นะครับ ก็ราคาจาก สี่แสนห้าหมื่น ลดลงมาเหลือ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่น บาท นะครับ ตัวนี้ได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ได้ด้านหน้าได้หางนะครับ ได้ด้านหน้าได้หางครบนะครับ ได้สองชิ้นนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ อ่า รถก็ถือว่าใช้งาน ใช้งานไม่เยอะครับ รถถือว่าใช้งานไม่เยอะ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับ ได้ด้านหน้าใหม่นะครับ ได้หางตัดหญ้าใหม่นะครับ คันนี้นะ ด้านหน้าใหม่ หางตัดหญ้าใหม่ คันนี้ก็เอาไปในราคาโปรเหมือนกันครับ จาก สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ เหลือ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับ เอ่อ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ตัวธรรมดานะครับ ปี ห้าเก้า ตัวนี้นะครับ ตัวรถโครงกันอ้อยนะครับ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท อ่า ลดราคาเหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถ้วน แต่ถ้าลูกค้าเอาหางตัดหญ้าด้วยก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับนะ จัดโปรไป นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ หางขุดนะครับ ก็ จะมีตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เป็นของปอเสรีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผานยกล่องของปอเสรีก็เอาไปตัวละ หมื่น หมื่นสี่พันบาทนะครับ หมื่นสี่พันบาท ถ้าตัวใบยี่สิบสี่นิ้วก็อยู่ที่ หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับนะ อ่ารถขุดรถแมคโครเล็กกันบ้างนะครับ อ่าขึ้นมาแถวบนกันแล้วนะครับ รถขุดรถแมคโครเล็กนะครับ ตัวนี้ขายตามสภาพมีเก็บสีให้แล้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท นะครับ ตัวนี้เป็นรถขุดสามตันนะครับ แล้วก็จะมีรถคีบครับ ซูมเข้าไป รถคีบนะครับ อ่ารถคีบตัวนี้นะครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ก็จะอยู่ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทพอนะครับ เอา สามแสนเจ็ดหมื่น พอ อ่ะ ชมกันต่อครับกับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ วันนี้ผมใช้ไม้กันสั่น อ่ะมันก็เลยเป็นภาพปุ๊บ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 นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ครับ รถปีห้าแปดนะครับ คันนี้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เท่า เอ็ม เก้าห้า เลยนะครับ แต่ว่าได้ปีรถใหม่ นะครับ ปีห้าแปดนะครับ ใบคมใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ คันนี้จาก สี่แปดเก้า นะครับ ลดเหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ หกสิบแรงม้านะครับ หกสิบแรงม้านะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู หกสิบแรงม้าคุ้มๆเลยนะครับ คันนี้ใครใครได้ไปคุ้มๆเลย อ่า มา เอ็ม ห้าพัน ครับ ห้าสิบแรงม้านะครับ ตัวนี้เช็คร้อยนะครับ ยางเกือบใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางหลังก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยๆเบาะรถไถฟอร์ดด้วยนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนนะครับ ต่างๆมีครบเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ เอ็ม ห้าพัน ไว้ใช้ข้างกันมาก็จะเป็นยันม่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ คันนี้ก็เอาไปที่ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทพอนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาท เล่มชุดโอนครบนะครับ เล่มชุดโอนครบเหมือนกันนะครับ ถัดมาเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง บี ครับ ตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ ลดมาอีก ห้าพัน แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับ คันนี้ สวยๆนะครับ ยาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ลดเหลือ สองแสนสี่หมื่น นะครับ ตัวนี้ลดเหลือ สองแสนสี่หมื่น นะครับ ใครที่สนใจ คันไหนไม่ชัดเจนนะครับ เราขอคลิปรีวิวการทำงานได้นะครับ อีกหนึ่งคันครับ ยันม่า ห้าสิบเอ็ด แรงม้าครับ ตัวนี้จาก สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คลิปนี้ก็มาจัดโปรลดเหลือแค่ สามแสนสี่หมื่น บาท ยางได้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะลูกค้านะ คันนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ นี่คันนี้ ตัวถูกๆสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ สามสี่ศูนย์แปด ยังอยู่นะ อ่า ตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สภาพยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คร้อยพร้อมใช้ครับ สามสิบสี่ แรงม้า ตัวนี้สองเพลา โฟร์วิว ครับ ดันได้ไถได้นะครับ สองเพลา โฟร์วิว นะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า เสากลม ยางใหม่ สี่เส้น นะครับ ตัวนี้สวยๆ อ่าเช็คร้อยนะครับ เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้เช็คเต็มระบบเลยนะครับ คันนี้เอาไปเพียง สามแสนเจ็ดหมื่น พอนะครับ จัดโปรจาก สามแสนแปดหมื่น เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แล้วก็คันนี้ครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ มีหลายคันให้เลือกนะครับ สามสิบหก แรงม้านะครับ มีหลายคันให้เลือก เช็คร้อยพร้อมใช้นะครับ ยางใหม่สี่เส้นปีห้าสี่นะครับ คันนี้ จาก สองแสนเก้าหมื่น คันนี้เอาไป สองแสนแปดหมื่น บาทพอครับ สวยๆ ยางเต็มๆทั้งสี่เส้นนะครับ คันนั้นก็ ลดไปหนักๆนะครับ เปิดในหัวคลิปแล้ว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้จาก สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะ ตัวนี้เอาไปในราคา สามแสนแปดหมื่น พอนะครับ อ่า สามแสนแปดหมื่น นี่ครับ สภาพนี้สวยๆเลี่ยมๆ ยางหน้าได้ใหม่ด้วยครับ หนึ่งคู่นะครับ อีกหนึ่งคันครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ครับ เสากลม นะครับ ตัวนี้จาก ราคา สองแปดห้า นะครับ จัดโปรไปเอาไป สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่น ได้ด้านหน้าได้หางนะครับ เป็นเช็คร้อยนะครับ แต่ว่าสภาพยางเขาเนี่ย เดิมๆครับ ยางเขาเดิมๆนะครับ ยางเดิมๆนะครับ ยางเดิมๆเลย อ่ะ <coughs> ถัดมานะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สี่สิบแรงม้า ตัวนี้ปีหกสองนะ อ่า สวยๆ สีเดิมๆนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เก็บสีคันล่างสีล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน อ่ะ มาชมสำหรับ สามหกศูนย์แปด ดี ที คันนี้นะครับ เมื่อกี้ลูกน้องมาถามงานว่าให้ผมไปไหนไหมนะครับ อ่ะ ตัวนี้ สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ ก็เอาไปในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ สองชิ้นหน้าหลัง ตัวนี้เป็นรถเดิมสีเดิม เก็บแค่สีคันล่างสีล้อนะครับ เอาเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็คันนี้ครับ แอล สามสองหนึ่ง อ่า ศูนย์แปด เอส พี ครับ อยู่ที่ราคา สองแสน อ่า เอาไปในราคาเพียง สองแสน มันเปิด สองแสนเจ็ดห้า นะครับ รถฝากขายเอา สองหกห้า พอนะครับ ไม้สุดท้ายแล้วนะครับ หมดแม็กแล้ววันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถดีๆกับเราไว้ใช้งานนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตราคาสินค้านะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน หรือว่าชุดยกมันนะครับ ก็อยู่ที่ชุดละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวนี้จะเป็นของค่ายซูโม่นะครับ เป็นกระบอกคู่นะครับ พร้อมติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งใส่รถตั้งแต่ สามสิบ แรงไปถึง ห้าสิบ แรงเลยนะครับ สำหรับชุดยกมันสำปะหลังของเรานะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มองหารถไถมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ราคาผมก็อัปเดตไปในขั้นต้นของคลิปแล้วนะครับ อ่า แล้วก็วันนี้ก็มาจัดคลิปจัด อ่า จัดรถจัดโปรในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ถ้ารีวิวนะครับ ขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ยังไม่ได้พูดราคาเทรลเลอร์เนาะ ก็ลดราคาเหลือ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สำหรับขึ้น ดี ซี หนึ่งร้อยแปด ก็มีนะครับ วันนี้ถ้าผมรีวิวขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ก็ขอประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามด้วย แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันเนาะ อ่า ใครที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ในช่องทาง TikTok นะครับ ในช่องทาง YouTube นะครับ YouTube Live TikTok Live TikTok นี่ก็จะมีไลฟ์เช้านะครับ ประมาณ แปดโมงนะครับ แล้วก็จะมีไลฟ์ช่วงเย็นก็ประมาณ สี่โมงนะครับ อ่า ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ